สวัสดีค่ะ พาน้องมาหาบ้านนะคะ พันธุ์ไทยหลังอานแท้นะคะ ตัวผู้นะคะ ตัวนี้สีสวาดค่ะ เกิดจากพ่อแม่สีสวาดนะคะ น้องตัวผู้จะเป็นขนชั้นเดียวนะคะ ไม่ใช่ขนกำมะหยี่ อายุห้าสิบกว่าวันแล้วค่ะ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะคะ พร้อมย้ายบ้านนะคะ กินเก่งแล้วค่ะ กินข้าวกินอาหารเม็ดได้แล้ว เฝ้าบ้านเฝ้าสวนเก่งมากนะคะ ใครสนใจทักเฟซทักไลน์มาได้เลยนะคะ จะทิ้งไว้ให้ค่ะ น้องอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ ส่งทั่วไทยค่ะ มีรถส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าไกลจะส่งได้ไหม ภาคใต้ก็ส่งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องนะคะ สนใจจริงๆทักเฟซกับไลน์มานะคะ